สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้าที่เจ็ด คือให้พูดความจริง และอย่าสาบาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ คนเราถ้าเราพูดความจริง คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขา เพราะว่าเราได้พูดความจริงไปแล้ว และคนเรานะครับ ถ้าหากว่า พูดในสิ่งที่ถูก ถ้าคนไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปสาบาน เพราะเนื่องจากว่า ถ้าสาบานแล้วถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับ การที่มีค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้าในเรื่องของพูดในความจริง แต่เราก็ต้องมีศิลปะในการพูดเลยนะครับ โดยการพูด ที่ ปรุงด้วยเกลือที่มีรสก็หมายความว่าพูดแล้วทำให้มีพลังมีกำลังใจ จากล้มอยากจะลุก จากแพ้ อยากจะมีชัยชนะ หรือจากผิดแล้วอยากจะกลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่ การพูด นั้นจึงเป็นสิ่งที่ สำคัญและอย่าใช้ผลประโยชน์ใดๆมามาโกหกหลอกลวง โดยที่เอาคำสาบานมาสนับสนุนในการโกหกหลอกลวงนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบสามบอกว่าอันหนึ่งท่านได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่คนในสมัยก่อนว่าอย่าผิดคำสาบานแต่จงทำตามที่ได้ถวายปฏิญาณแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เราบอกท่านว่าอย่าสาบานเลยไม่ว่าจะอ้างสวรรค์เพราะสวรรค์เป็นที่นั่งของพระเจ้าหรืออ้างแผ่นดินโลกเพราะโลกเป็นแท่นวางพระบาทของพระองค์หรืออ้างเยรูซาเล็มเพราะเยรูซาเล็มเป็นนครขององค์จอมราชันและอย่าสาบานโดยอ้างศีรษะของตนเพราะท่านไม่สามารถทำให้ผมกลายเป็นสีขาวหรือกลายเป็นแม้ ดำได้เพียงเส้นเดียวใช่ก็จงว่าใช่ไม่ก็จงว่าไม่พูดเกินนี้มาจากมารจะอธิบายตรงนี้นะครับ ในพระคัมภีร์เดิมอนุญาตให้สาบานได้เพราะว่าการสาบานในพระคัมภีร์เดิมนั้นเป็นการสาบานเพื่อ ให้ผู้ที่ สาบานนั้น จะได้ ทำตามนะครับแต่ว่า มันทำให้เกิดปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นในสมัยของพระเยซูก็คือพวกฟาริสีเนี่ยใช้คำสาบานนี้เป็นลูกไม้ในการที่จะเอาเปรียบหรือโกหกคนอื่นเช่น เวลาเขาโกหกเนี่ยเขาก็จะสาบานแต่ไม่ได้สาบานโดยที่ ด้วยความจริงใจนะครับก็จะสาบานโดยอ้างอะไรล่ะยกตัวอย่างนะครับว่าเอาผมพูดความจริงนะ ผมไม่ได้โกงคุณนะผมสาสาบานก็ได้เนี่ยโดยอ้างว่าเอาเอาเอาพระวิหารเป็นค้ำประกันนะครับหรืออ้าง เอาศีรษะของตนเป็นค้ำประกันคือไม่ได้สาบานโดยนามของพระเจ้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าสาบานโดยนามของพระเจ้าใช่ไหมครับก็จะต้องทำตามนั้นถ้าไม่ทำจะถูกพระเจ้าตีสอนหรือว่าลงโทษเนี่ยถูกสาปแช่งแต่พวกฟาริสีก็ใช้วิธีนี้คือสาบานถ้าหากว่าเขาโกหกมาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้โกหกนะสาบานก็ได้แต่ไม่กล้าสาบานในนามพระเจ้านะครับเพราะมันจะเป็นจริงไงก็เลยขอสาบานในนามของเยรูซาเล็มในตรงนี้พระเยซูก็บอกว่าอย่าอ้างเยรูซาเล็มอย่าอ้างพระที่นั่งของพระเจ้าเนี่ยอย่าอ้างสวรรค์เลยเพราะว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ เพราะเนื่องจากว่าพวกฟาริสีนั้นมักจะยกเอา เมืองสวรรค์โลกอวัยวะบางส่วนของร่างกายนั้น มาอ้างอิงแทนพระเจ้าพระเยซูก็เลยสอนว่าแบบเนี้ยเป็นการผิดเพราะว่าการสาบานนั้นบ่งบอกถึงว่าจะปฏิบัติตามที่ได้สาบาน นะ แต่ว่าการสาบานที่ตั้งใจไม่ปฏิบัตินะแล้วก็ไปอ้างเอาคำอ้างอิงหรือว่าหลักค้ำประกันนะครับ โดยอ้างวัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ยพระเยซูว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดดังนั้นพระเยซูจึงมาล้มล้างใหม่ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับว่าห้ามสาบานใดๆทั้งสิ้น ในชีวิตของเราก็ ทำให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าคนมองเราบวกนะครับหรือเชื่อใจเราอะเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาก็ฟังนะครับแต่ถ้าคนเรามองเราลบ เราพูดจริงเขายังไม่เชื่อด้วยซ้ำไป ได้ข้อคิดอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเราต้องมีความมั่นคง ถ้าเราพูดความจริงไปแล้วถ้าเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขานะครับเพราะว่าเราทำส่วนของเราแล้วคือเราพูดความจริง แต่เราก็ต้องฝึกนะครับว่าลักษณะนิสัยของผู้ที่เติบโต ในแผ่นดินของพระเจ้านั้นต้องเป็นคนที่พูดความจริงอย่าโกหก นะเพื่อจะได้ไม่ต้องไปพึ่ง คำสาบานเมื่อถูกสงสัยพระเยซูจึงพูดบอกว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดเกินนี้มาจากมารในความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือว่ายิ่งพูดมาก ยิ่งผิดพลาด ยิ่งพูดมาก ยิ่งสะสมการทรยศ ในสุภาษิตบทที่สิบข้อสิบเก้าบอกว่าการพูดมากก็สะสมการทรยศแต่เขาผู้ยับยั้งริมฝีปากของตนเป็นผู้หยั่งรู้ ด้วยเหตุนี้เองคนไหนยิ่งใช้คำพูดหวานล้อมให้เราเชื่อมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะต้องสงสัยมากยิ่งขึ้นเพราะคนจริงนะครับไม่ต้องพูดมากไม่ต้องสาบานพูดความจริงครั้งเดียวจบถ้าไม่เชื่อตามใจจบละไม่อย่างนั้น เราก็จะผิดพลาดเรื่องคำพูดอีกต่อไปบทเรียนในวันนี้นะครับพูดจริงไม่ต้องสาบานเพราะว่าการสาบานถูกยกเลิกโดยพระเยซูเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือค่านิยมของชีวิตในแผ่นดินของพระเจ้านะครับว่าพูดความจริง และไม่ต้องกลัวคนสงสัย ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นความจริงตลอดไปพี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าคนเราพูดความจริงเนี่ยพูดร้อยครั้งก็เหมือนเดิมแต่คนเราพูดไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเองนะมันก็จะเพี้ยนไปเองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริง ความจริงที่เราเผชิญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสัจจะความจริงทำให้เราเป็นไทยด้วยนะครับ